สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แอบอ้างเป็นเบิร์ดแฟนแตงโม ขอยืมเงิน แอบอ้างเป็นเบิร์ดแฟนแตงโมขอยืมเงิน แม้คดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว โดยอัยการนั้นได้สั่งฟ้องคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต ผู้ต้องหา 6 คนบนเรือเรียบร้อยแล้ว แต่ทว่าอีกด้านหนึ่งของชีวิตเบิร์ดแฟนแตงโมก็ต้องสู้ต่อไป ซึ่งล่าสุดนั้นอ้วนรีเทิร์นได้ออกมาแฉว่ามีคนปลอมเป็นเบิร์ดแฟนแตงโม ที่ออกมาไลน์โทรขอยืมเงินขอให้ระวังเอาไว้ โดยทางด้านอ้วนรีเทิร์นนั้นได้โพสต์ว่ามีคนแอบอ้างว่าเป็น Stone BKK เบิร์ดแฟนของแตงโม เพื่ออะไรลองอ่านดูนะ ติดต่อเบิร์ดตัวจริงแล้วว่าไม่ใช่เบิร์ดคนสนิทแตงโมระวังตัวด้วยนะจ๊ะ ขอขอบคุณข่าวจากดาราเดลี่ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ